สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่านผมพล N3F นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมา ดูชุด kit กันนะครับผมชุด kit Air Boat นะครับเป็น สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับผม โอเคครับอันนี้เป็นชุด kit ของเขานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็พอประกอบเสร็จแล้วจะมีรูปลักษณ์แบบไหนนะครับ มาดูกันครับผมขอเวลาสักพักใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวค่อยๆทำไป ครับพอเราแกะ ชุด kit ออกมานะครับจะมีเนื้องานเนี่ย3แผ่นนะครับเป็นงาน laser cut นะครับผม3แผ่นนะครับงานเนี่ยเป็นโฟม งอได้นะครับ เป็นโฟมเหนียวนะครับเป็นโฟมแผ่นเหนียวนะครับงอได้ไม่หักนะครับผม ฉีกขาดได้แต่ซ่อมง่ายนะครับถ้าแบบว่าเล่นชนแรงๆฉีกขาดนะครับซ่อมได้ง่ายๆแปะเทปใยสับปะรด โอเคครับเราก็คงจะต้องทำการแกะชิ้นส่วนต่างๆออกมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาประกอบเป็นตัวลำนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาแกะกันนะครับ แต่ละชิ้น ครับผมนี่นะครับแกะออกมาจาก ชุดคิดก็จะมีชิ้นส่วนอยู่ประมาณนี้นะครับสัก10 กว่าชิ้นได้นะครับผม แล้วก็ลองมาประกอบกันนะครับ ว่าประกอบเสร็จรูปทรงจะเป็นยังไงนะครับผมส่วนชุดไฟที่ใช้ก็ใช้มอเตอร์ทั่วไปนะครับ2204 2212ใช้ได้นะครับผม โอเคชิ้นนี้นะครับชิ้นแรกนะครับผม นี่นะครับเราทำเอาคัตเตอร์นะครับกรีด ร่องที่เขามีมาให้นะครับเป็นร่องคู่นะครับกรีดทั้งสองร่องนะครับแล้วก็ดึง ร่องเนี่ยทิ้งไปนะครับให้มันเป็นชิ้นนี้แยกออกมานะครับผมเพื่อที่จะ ติดอย่างนี้นะครับ จับเป็นด้านข้างของตัวเรือ ทั้งสองข้างนะครับข้างซ้ายข้างขวา โอเคครับจริงๆเขาทำ laser cut มาให้เพื่อให้ตรงนั้นนะไม่ขาดนะครับเพื่อให้กรีดซ้ายกรีดขวาแล้วปาดแล้วก็ทำชิ้นเนี้ย พับขึ้นมานะครับแต่ผมมองว่ามันยากแล้วก็ เสียเวลานานแล้วก็ไม่ได้ทำง่ายด้วยนะครับค่อยๆปาดอย่างนั้น ไม่ง่ายเลยนะครับผม โอเคครับผมก็เลยตัดแล้วก็จับเดี๋ยวเอาปืนกาวยิงนะครับแล้วก็ติดอย่างนี้ได้เลย มันจะง่ายกว่าโอเคครับ สัดส่วนอื่นเราก็ปรับให้เข้าที่ มันสามารถทำได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าติดตั้งแบบที่เขาออกแบบมาให้เลยนะครับยากนะครับผมบอกได้เลยว่ายาก เพราะว่าโฟมตัวนี้เป็นโฟมแผ่นเหนียวนะครับมันไม่ใช่โฟมเคลือบลามิเนตถ้าเคลือบลามิเนตนะมันอาจจะทำแบบนั้นได้ง่ายๆนะครับเพราะว่ามัน เนื้อโฟมมันโดนคัตเตอร์กรีดนิดเดียวมันก็ขาดแล้วแต่เนื้อโฟมเนี้ยทนนะครับ เพราะฉะนั้นมันจับปาดแบบนั้นเนี่ยทำยากนะครับ โอเคเดี๋ยวดูชิ้นอื่นๆต่อไปนะครับ ครับเนี่ยด้านข้างเรือนะครับ เมื่อติดด้านข้างก็จะเป็นสันด้านข้างขึ้นมาอย่างนี้ คราวนี้ต่อไปก็จะเป็นพวกเหมือนกระดูกงูนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆพวกนี้ ก็ มันจะมีอยู่ชิ้นหนึ่งที่มีรูเล็กๆ2ด้าน2ข้างนี้นะครับร่องเล็กๆ เป็นร่องเว้านะครับ เอาที่เนี้ยอยู่ด้านหลังสุดนะครับ ด้านหลังสุด ส่วน ชิ้นตรงที่มีรูใหญ่ๆนะครับ จับติดกาวเข้าด้วยกัน2อัน เขาจะมี laser cut mark เอาไว้นะครับนี่ตำแหน่งตรงนี้ก็คือตำแหน่งหนาก็คือ2ชิ้นนี้ประกบกันเนี่ยอยู่ตรงนี้ นะครับ ส่วนอันนี้เป็นชิ้นบาง laser cut มันก็จะเป็นร่องเล็ก เห็นนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ ด้านท้ายตัวลำ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ ชิ้นนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ มันก็เป็นเหมือนกระดูกงูของเรือ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นชิ้นแท่นมอเตอร์นะครับ ชิ้นนี้ นะครับ ให้เราทำการติดเทปใยสับปะรดนะครับผม เพราะมันต้องพับ ติดเทปใยสับปะรดเสร็จแล้วก็ พอเวลาเราหักนะครับ เราก็ปาด ให้มันเป็นแหลมๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาชิ้นนี้นะครับ มาทากาวติดตรงนี้ ทากาวเนี่ยเว้นช่วงนี้เอาไว้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เราต้องแกะทิ้ง เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องกรีดยาว แกะทิ้งเพื่อเป็นร่องเดินสายไฟสำหรับมอเตอร์นะครับ เพราะว่ามอเตอร์กับ speed อยู่ห่างกันต้องเดินสายไฟ เราต้องทำสายต่อนะครับ3เส้น นี่นะครับ ติดกาวแล้วคัตเตอร์กรีดแล้วก็ลอกชิ้นนี้ออกไปเท่านั้นเองครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชุดติดตั้งแท่นมอเตอร์ ก็ต้องกรีดและพับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะมีรูปแบบ เดี๋ยวดูกันนะครับ รูปแบบตอนเสร็จ นี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็คัตเตอร์กรีดแล้วก็ดึงออกไปนะครับ ชิ้นนี้ด้วยดึงออกไปให้มันเป็นร่องเพื่อจะเดินสายไฟนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพอเรา เอาสายไฟต่อมาใส่เสร็จปุ๊บเราก็ติดกาวตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นส่วนเสียบแท่นมอเตอร์ ตัวนี้แท่นมอเตอร์นะครับ เราก็เอาคัตเตอร์ตัด ทิ้งนะครับ ตัดร่องที่เขา laser cut มาให้นะครับ แยกชิ้นส่วน อันนี้ทิ้งไปนะครับ นี่ทิ้งไป เอาส่วนนี้ติดตั้งอย่างนี้นะครับ ติดกาวแล้วก็แผ่นตัวนี้จับงอโค้งกลับเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นหัวแท่นมอเตอร์ เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จ นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยมันก็จะเป็นไปในลักษณะนี้นะครับ นี่คือฐานนะครับ ตัวนี้คือแท่นมอเตอร์ นี่นะครับ เมื่อใส่ไฟออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ให้ปาดอันนี้ออกนิดนึงนะครับผม จะได้ไม่ เบียดเพดานเนี่ย ปาดตรงนี้ออกไปหน่อยหนึ่ง นะครับ แล้วก็เสียบมันเข้าไป แล้วก็แท่นไม้ laser cut แท่นมอเตอร์ แล้วก็แปะตรงนี้นะครับ ติดมอเตอร์ใส่กากบาท แปะได้เลย โอเคครับผม นี่นะครับผมตัวเรือที่เราใส่กระดูกงูเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยจุดต่างๆนะครับ ตรงเนี้ยชิ้นสุดท้ายเนี่ยมันมีรู เล็กๆโค้งเล็กๆ2อันเนี่ย ผมคาดว่าน่าจะเป็นรูที่มีไว้ถ่ายน้ำออกเวลาเราเลิกเล่นนะครับวางเรือเอาไว้นะครับ น้ำ ต่างๆก็จะไหลออกทางรูนี้นะครับผมส่วนหนึ่ง ผมว่า น่าจะใช่นะครับเหตุผลที่เขามีรูนี้มาให้นะครับโอเคครับ ตรงนี้เนี่ยติดตั้งแบบนี้นะครับผมนะครับ ตรงด้านข้างเนี่ยให้วางเข้าไปบนเนื้อโฟมอย่าไปวางข้างนอกเพราะวางข้างนอกเสร็จปุ๊บมันจะไม่พอดีกับตัวชิ้นนี้ นะครับมันจะมีร่องนะครับ เห็นปะถ้าเกิดว่าเราวางด้านนอกมันจะมีร่องประมาณ5มิลเท่ากับขนาดเนื้อโฟมมันให้วางไว้ข้างบนนะครับไม่ใช่วางข้างๆนี้นะครับวางข้างบนนี้โอเคครับ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นชิ้นนี้ชิ้นนี้เนี่ยเราให้เราแกะงาน laser cut ตรงนี้ออกนะครับ ทั้งชุดเลย เพราะอันนี้จะไปเป็นส่วนชิ้นส่วนอื่นๆนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้วางเข้าไปบน เป็นเหมือนฝาปิดนะครับวางไปตรงนี้เป็นเหมือนฝาปิด แล้วก็ติดกาว ต่างๆให้มันแน่นหนาโอเคครับ ครับผมนี่นะครับแท่นมอเตอร์นะครับก็ติดประมาณนี้นะครับ นี่เมื่อเราประกอบตัวลำแล้วก็ พอเราเวลาเราปิดแผ่นบนของเขาเนี่ยเขาจะมีร่องแล้วจะมี งานชิ้นหนึ่งเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็จะมีรูตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีรอย laser cut เอามาให้เป็นแนวนะครับให้เราตัดรอย laser cut ทั้งหมดนั้นออกนะครับ แล้วก็ติดตั้งมันจะเป็นกล่องใส่ชุดไฟของเราแบบนี้ พอดีว่าผมตัดตรงนี้ไปแล้วนะครับมันก็เลย เนี่ยมันจะเป็นแผ่นคล้ายๆเงี้ยแผ่นประมาณนี้เลยครับเนี่ยก็คือเท่านี้เสร็จแล้วมันก็จะบานออก4อัน จะเป็นโฟมอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยขนาดเท่านี้ ขนาดเท่าชิ้นเนี้ย แบะออกมา4ด้านให้เรากรีดพอกรีดเสร็จก็จะมีไอเศษนี่เหลือเนี่ยไม่ได้ใช้ก็ทิ้งไปและเอาโฟมทั้ง4ชิ้นน่ะมาติดขอบมันก็จะเป็นกล่องจะมีชิ้นหนึ่งเป็นรูอยู่ตรงนี้เป็น laser cut รูเพื่อใส่สายไฟใส่สาย servo นะครับแค่นี้เองมันจะได้กล่องนี้แล้วก็เรามายัดเข้าตรงร่องตรงกลางกล่องนี้ก็คือกล่องกันน้ำเข้าชุดไฟในระดับหนึ่งนะครับช่วยได้ระดับหนึ่ง เวลาน้ำค้างอยู่ที่ท้องเรือถ้าเรามีกล่องตัวนี้มันก็จะสูงกว่าใต้ท้องเรือนะครับแล้วมันจะกันน้ำได้ระดับหนึ่ง โอเคครับผม ต่อมา ก็จะเป็น ชิ้นนี้ นะครับเดี๋ยวดูชัดๆชิ้นนี้ก็คือเป็นลักษณะเหมือนอับครอบบนกล่องนี้อีกทีหนึ่งเพื่อกันน้ำนะครับ วิธีการก็คือให้เรากรีดทำองศาเนี่ยมันจะมีร่อง laser cut มาให้เรากรีดทำร่อง ซ้ายขวาให้เป็น องศานะครับเพื่อทำให้เขาพับได้พับเป็นในลักษณะเป็นฝาครอบเดี๋ยวเสร็จแล้ว ทุกท่านก็จะมองเห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะทำการกรีดตัดก่อนนะครับโอเคครับ ครับผมพอทำเสร็จแล้วก็จะมีรูปร่างประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็จะมีงาน laser cut เป็นกรอบมาให้อีก 2 ชิ้น นะครับกรอบก็คือใส่เข้าไป เพิ่มความ แข็งแรง ให้กับตัว ฝาครอบนะครับ อันนี้คือชิ้นบน อันนี้คือชิ้นล่าง ถามผมนะครับ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบ เพราะตัวนี้มันเป็นกรอบเป็นอับเป็นฝาครอบของมันอยู่แล้วนะครับ เราจะใส่กรอบเพิ่มก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ส่วนตรงนี้นะครับ ให้เราทำการ คัตเตอร์ cut ตัดนะครับ ฝาตรงนี้จะเปิดปิดเอาไว้ใส่แบตเตอรี่ นะครับผม โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นผมผมจะใส่แค่ตัวเล็ก ไอตัวอันใหญ่นี้ผมจะไม่ใส่นะครับ เพราะฝานี้มันก็จะครอบลงไปเฉยๆพอครอบลงไปแล้วก็ยิงกาวให้ฝาตัวนี้ติดตายไว้ที่ตัวลำแบบนี้นะครับ นี่ครับครอบไว้อย่างนี้ นี่ประมาณนี้รูปทรง ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นฝาเปิดปิดใส่แบตเตอรี่เท่านั้นเองครับผม เรียบร้อยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาประกอบเสร็จแล้วนะครับ ส่วนอื่นที่มันยากๆก็คือคลิปที่ผมทำไว้เบื้องต้น ส่วนที่แบบว่ามัน ทำง่ายๆแบบ common sense เข้าใจง่ายอยู่แล้ว ก็คือแค่พวกจุดบังคับพวกนี้นะครับ นี่นะครับ โฟมมันจะมี laser cut นะครับ แล้วเขาก็จะมีงานไม้ laser cut กลมๆมาให้ 4 อัน เราก็ใส่ข้างล่างนะครับ 2 อันตรงนี้ กับตรงนี้ แล้วก็ข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะหงายลำให้ดู ข้างบนอีก 2 อันเห็นไหมครับ ที่เป็นไม้กลมๆ ด้านซ้ายและขวา แล้วก็เอาไม้ตะเกียบนะครับ ยิงกาวใส่เข้าไปที่แผ่น หางนะครับ ที่เป็นลักษณะ rudder นะครับ เพื่อคุมเลี้ยว rudder นะครับผม ที่ใช้ servo 2ตัวตรงนี้ประยุกต์ใช้ได้นะครับ ใครจะใช้ servo แค่ตัวเดียวก็ได้นะครับ ใช้ตัวเดียวแล้วตรงนี้เราก็ทำลิงก์ดึงหางลิงก์ดึง rudder คู่นะครับ พอเวลาอันนี้ขยับนะครับ rudder หางก็จะขยับทั้งซ้ายและขวา แต่ประเด็นก็คือที่ติดตั้ง servo 2ตัว เพราะว่าเราจะทำเป็นเบรกด้วยนะครับ เราจะใช้มิกเซอร์ของรีโมทนะครับทำเป็นเบรกก็คือเวลาเราโยกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้ rudder มันหมุนซ้ายหมุนขวา แต่เวลาเราจะ mix เบรก เมื่อเรา control นะครับ อย่างเช่นเราดึง stick ลงนะครับ บาน rudder 2บานเนี้ยจะหุบเข้าหากัน หรือบานออกนะครับ แล้วแต่เราเพื่อทำเป็นเบรกนะครับ เวลาเรา เร่งมาปุ๊บถ้าเราจะเบรกเราก็ดึง up หรือดัน down นะครับ มันก็จะเป็นเบรก เดี๋ยว ทำเสร็จตอนไปทดสอบเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่ามิกเซอร์ยังไง โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็คือเก็บงานนะครับ เก็บงานก็คือเก็บงานไม่ให้น้ำเนี่ยมันเข้าไปในตัวลำได้โดยง่าย ก็คือดูพวกที่มีรูมีร่องอะไรพวกนี้ครับ เราก็ใช้ กาวลงปิดรูนั้นไว้แล้วหรืออาจจะเอาเทปใยสับปะรดแปะก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ถ้าใครงานไม่รีบนี่ใช้อีพ็อกซี่นี่จะหรูมากนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ชิ้นส่วนเหมือนสามเหลี่ยมนะครับมีมาให้2ชิ้นแล้วก็ติดด้านซ้ายด้านขวา นะครับ ชิ้นนี้ก็จะมีรูใส่ไม้อย่างที่ผมบอกนะครับซึ่งมันก็ไม่ยากแล้วก็ไม้ลูกชิ้นอันนี้เขาก็แถมมาให้นะครับผมก็คือเอาไว้เพิ่มความแข็งแรงนะครับของตัว ไอตัวโค้งๆตัวนี้ครับผม ลักษณะโค้งๆตัวนี้ก็คือมีไว้เพื่ออะไรมีไว้เพื่อบางทีเราเล่นเนี่ย เวลาถ้าเล่นในน้ำจะมีผักบุ้งยอด ผักกระเฉดอะไรพวกนี้มันจะได้ไม่เข้ามาตีใบพัดได้โดยง่ายนะครับถ้าเล่นบนพื้นสนามหญ้าก็เอาไว้กันพวก เศษไม้เศษอะไรตามสนามหญ้าที่จะเข้ามาตีใบพัดเรานะครับเพื่อ safe นะครับผม แล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยนะครับเพราะถ้าไม่มีมันก็จะล้นๆนะครับ ถ้ามีมันก็จะดูเท่ๆ servo ก็ติดตั้งประมาณนี้นะครับ ชุดไฟก็จะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ speed แล้วก็วางแบตเตอรี่ตรงนี้ นะครับวางแบตเตอรี่ให้ได้พอเอานิ้วยกตรงนี้แล้วก็ให้เขาได้จุดศูนย์ ให้ได้จุดศูนย์ถ่วงนะครับก็คือให้ลำขนานพื้นเมื่อยกนะครับ ขัดเหลือนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะอันนี้มันเป็น Air Boat นะครับมันไม่ใช่เครื่องบินเครื่องบินท้ายหนักไม่ได้ stall บินไม่ได้ร่วงนะครับแต่สำหรับ Air Boat ก็คือ มีผลน้อยนะครับมันจะไม่เหมือนกับเครื่องบิน โอเคครับผม แล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องสีสันนะครับ ใครชอบพ่นได้เลยนะครับเพราะว่าโฟมตัวนี้ ไม่ละลายนะครับเอาสเปรย์บ้านๆทั่วไปพ่นได้เลยนะครับ จัดสีสะท้อนแสงสีอะไรพ่นได้เลยครับใครชอบทาครับ ระบายสีอะคริลิกได้หมดแล้วแต่นะครับใครชอบหุ้มนะครับ OPP เทปหุ้มได้เลย แต่สำหรับผมผมจะพ่นสีนะครับผมทำง่าย โอเคเรียบร้อยครับผม Air Boat สะเทินน้ำสะเทินบก เสร็จเรียบร้อยนะครับ Air Boat เปิดมิกเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายอันนี้เบรก นะครับ อะไร ครับผมอันนี้ผมไปทำการทดสอบเล่นหน้าบ้านมาแล้วนะครับ ก็สามารถ drift บนพื้นปูนพื้นอะไรพวกนี้ได้อย่างสบายเลยนะครับแต่ว่า ผมอยากให้ใต้ท้องมัน ทน กว่านี้อีกนิดนึงนะครับก็เลยหา แผ่นพลาสติกใสๆนะครับมาติดที่ใต้ท้องในลักษณะนี้เห็นไหมครับมันจะสะท้อนแสงว่าเป็นแผ่นพลาสติก แล้วใช้กาวยางติดไปนะครับ ปรากฏว่าผลที่ได้รับก็คือ เพิ่มความแข็งแรง1แล้วก็ สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาก็คือความลื่นนะครับลดการเสียดทานเพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับเราจะเล่นบนหินลูกรังพื้นปูนอันนี้สบายเลยนะครับผม นะครับก็ สำหรับท่านใดที่ มีเวลาหามาติดเพิ่มเติมผมว่ามัน ช่วยได้เยอะเลยนะครับ อันนี้ผมมาไปลองเล่นบนพื้นปูนไม่มีร่องรอยขีดข่วนอะไรเท่าไหร่เลยนะครับผมเพราะว่าตัวพลาสติกมันก็หนาพอสมควร ลองไปตามร้านเครื่องเขียนดูครับผม โอเคเรียบร้อยครับผม เสร็จปิดโปรเจกต์ Air Boat นะครับ เดี๋ยวเหลือลองไปเล่นในน้ำ ในน้ำไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วครับ เพราะว่าในบกยังวิ่งลื่นๆได้เลย โอเค แล้วค่อยรอคลิปเล่นกันอีกทีนะครับ อันนี้เป็นคลิปการประกอบ เรียบร้อยครับผม มาเล่น RC ครับ สวัสดีครับ